โลโลโทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เยมาตั้มที่แรกครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม FR Legends นะครับผมวันนี้ผมมีรถเจ๋งๆมาให้ทุกคนได้เล่นกันนะครับผมนี่จะบอกว่ามันเจ๋งมากนะครับนี่เดี๋ยวจะพาไปซื้อนะครับผม นี่นี่คันนี้คันนี้คันนี้ นี่ทุกคน isuzu Dmax นะครับผมสี่ประตูนะฮะโอ้โหยังเฟี้ยวนะครับผมเดี๋ยวถ้าใครอยากเล่นนะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์โหลดเอาไว้ให้นะครับด้านล่างคลิปนะครับ นะเป็น mod ที่เฟี้ยวฟ้าวนะครับผมคันนี้นี่มันเฟี้ยวฟ้าวตรงไหนรู้ไหมมันทำแบบนี้ได้ครับทุกคนอ่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะทำให้ดู อ่าไม่ใช่ดิต้องไปที่กระดาษ นี่แล้วก็ไปที่ อ่าการตกแต่งภายในนะครับแล้วก็ไปดูที่ โลเคกนะครับผมมันจะมีอันนี้นี่มันจะมีมันจะมีคอกซิ่งครับผม <laughs> สุดยอดสุดยอดเป็นไงแจ๋วไหมทุกคน แล้วก็สามารถเปลี่ยน bumper หลังได้นะครับ bumper หลังก็จะเป็นนี่ iron bar แบบนี้นะครับอ๋อเฟี้ยวฟ้าววันนี้เราจะเอารถ Isuzu สี่ประตูนะครับผมใส่คอกนะเอาไป drift โชว์กันนะฮะเดี๋ยวเปลี่ยนยางก่อน เอาเป็นยางที่แบบว่าค่า grip สูงๆหน่อยละกันนะครับผมใส่ไปแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนล้อก่อนล้อนี้ไม่สวยเลยเอาล้อไหนดีอ่ะอ่าล้อนี้อะไรเป็นไง ไม่สวยเอ้ยทำไมพี่อั๋นเรื่องมากจังเลยว่าวันนี้ ปกติพี่อั๋นไม่ได้เรื่องมากขนาดนี้นะ <laughs> เออเนี่ยเอาล้อนี้ดีกว่าแต่ว่ามันมีไซส์แค่ไซส์ M อ่ะผมอยากใส่พวกไซส์ L อะไรเงี้ยนะแบบใหญ่ๆหน่อยอะไรเงี้ย อาจจะใส่ล้อนี้ก็ได้นะครับผม เฟี้ยวฟ้าวอยู่เฟี้ยวฟ้าวอยู่ อ่าใส่ไปเลยนะครับแล้วก็ มันมันปรับอันนี้ได้ใช่ไหม ปรับ camber ปรับเอ๊มันปรับอันนี้ไม่ได้วะล้อล้นเออล้อล้นแบบนี้แหละสไตล์ สไตล์แบบรถซิ่งอะมันล้อมันต้องล้นๆหน่อยใช่ไหมอ่าเฟี้ยวฟ้าวแล้วครับงานนี้แล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนสีก่อน ขอสีขาวแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวนี้ผมจะแต่งออกแนวเป็นกระบะซิ่งนะ กระบะซิ่งทำกินอะไรแบบนี้นะครับ อ่า ใส่คาร์บอนก่อนเลยนะครับอันดับแรกนะครับผมอาจจะไม่ได้เนียนนะไม่ได้เนียนขนาดนั้นนะครับผมกระบะซิ่งกระบะซิ่ง กระบะซิ่งทำกินนะเอ๊ะมันใส่ของได้ปะ ผมไม่แน่ใจว่ามันใส่ของได้หรือเปล่าวะเฮ้ยคอกสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วย ไอ้ยะเอาใส่สีเขียวแล้วกันโคตรเท่ ไอ้ยะ <laughs> ผมไม่ผมไม่แน่ใจนะว่าของอ่ะของมันใส่ได้ไหมนะแต่ว่า ต้องต้องต้องไปเลือกดูเอานะว่าของมันใส่ได้หรือเปล่าสเกิร์ต ผมไม่แน่ใจว่ามันใส่ของได้หรือเปล่านะลองลองไปปรับกันดูเอาแล้วกันนะครับผมว่า มันมีของให้ใส่ไหมผมก็ลองลองหาแล้วมันไม่มีอ่ะนะครับผม เดี๋ยว Engine Swap ได้ไหมตอนนี้ใส่ เอส เอ สิบสี่ ใส่เครื่อง J ดีกว่ามั้ง เครื่อง J แรงกว่านะครับผม อ่าใส่เครื่อง J แรงกว่าแล้วก็อัปเกรดให้มันเต็มไปเลยนะครับ ให้มันแบบว่าแรงสุดๆไปเลยนะฮะ รถเราจะได้แบบว่าฟิลฟาวนะครับผมใส่เทอร์โบคิดไปโอ้โหแรงจัดประหลัดบอก ตอนนี้ห้าร้อย หกร้อยแรงม้าแล้วครับผม หกร้อยเก้าสิบ เจ็ดร้อยสิบเจ็ดนะครับผมเจ็ดร้อยสิบเจ็ดแรงม้า บอกเลยว่าแรงโคตรๆนะครับปรับ camber หน้าให้มันแบะนิดนึง อ่าให้มันแบะนิดนึงนะครับผมดูฮะ โอ้สุดยอดแต่นี่คือ isuzu Dmax นะครับสี่ประตูนะแล้วก็ใส่คอกนะปกติเราจะเห็นแต่รถตอนเดียวกับรถอ่ารถแคปใช่ไหมอันนี้เป็นสี่ประตูนะอาจจะแบบแปลกๆหน่อยนะเอ้ยแต่ใช้ได้เลยครับผมใช้ได้เลยนะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ด้านล่างนะครับสำหรับใครที่อยากเอาไปเล่นกันนะครับผม isuzu Dmax นะฮะ ฟิวฟ้าวฟิวฟ้าววางเครื่องเจซะด้วย <laughs> เออ ฟิวฟ้าวจัดนะครับมี roll bar ด้านในด้วยนะแล้วก็ด้านนอกก็มีนะครับผม โอ้ข้อเขียวอ่ะสุดยอดไปเลยนะฮะไหนลองไปเล่นอ่าเล่นห้องออนไลน์ดีกว่าไปอ่ะไปด่านนี้ดีกว่าอะไรเนี่ย เอ็น เค ซี ที เอ นี่มาแล้วทุกคนกระบะซิ่งกระบะซิ่ง คอกซิ่งครับ นี่นี่ ไอ้ยะ สุดยอดสุดยอดอย่างซิ่งอย่างซิ่งเอ้ยเดี๋ยว แล้วเราออกไปนอกสนามยังไงวะเนี่ย ทางออกอยู่ไหนอะ อ๋อทางออกอยู่ตรงนี้ ไปไปดริฟกันดีกว่า เขผม ดริฟโชว์นี่ ฟิวฟ้าวจัดฟิวฟ้าวจัด ตรงนี้ครับดึงเบรกมือฮะนี่มาดริฟโชว์ดริฟโชว์ โอ้กระบะซิ่งดริฟครับผม เออคอกซิ่งดริฟนะครับผมวันนี้ เฮ้ยเดี๋ยวผมไปผิด ไปผิดสวนไปสวนเลนเขา ไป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  นี่ดริฟโชว์ดริฟโชว์ โคตรเท่อะทุกคน เท่จัดประหลัดบอก นี่โอ้ย ผมชอบตรงข้อเขียวนี่แหละ <laughs> เออมีใครเขาทำคอกสีบ้างไหม ไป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 มามีคนรอมีคนรอ มาลูกพี่ตามผมมา ลูกพี่ตามผมมาเลย ตามมาตามมานี่ ไปครับดริฟโชว์ดริฟโชว์โหโคตรมันนะทุกคน ดริฟดีจ้าดริฟดีจ้าด ไปฮะอย่าไปอย่าไป โอ้มันดีว่ะทุกคนนะ เฟียวฟ้าว นี่ดริฟโชว์ดริฟโชว์ กระบะซิ่งทำกินนะครับผม กระบะซิ่งคอกซิ่งคอกซิ่ง นี่ โอ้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 กินเลนในไปหน่อย เย้ <laughs> โคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยวเดี๋ยวเราดูภายในกัน ดูภายในดูภายใน นี่ภายในมีประมาณนี้นะครับผม เอ้ยปกติพวงมาลัยมันอยู่ด้านขวานะแต่ว่าในเกมมันมาอยู่ด้านซ้ายว่ะ <laughs> ในเกมมันมาอยู่ด้านซ้ายเฉยเลยนะครับผม เออฟีฟ้าวจัด ไหนลองดูมุมมองนี้ดิ นี่กระบะซิ่ง drift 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 เออเพิ่งเคยเล่นมุมมองนี้ว่ะ อาจจะ drift ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับมุมมองนี้ เพราะผมไม่ค่อยถนัดนะฮะ นี่ไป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  โอเคเฮ้ย drift สวยว่ะ drift ดีว่ะ drift ดีว่ะ ไปครับมากับเครื่อง J ครับผม J โบ J โบ แวบ นี่โอ้โหแหกโค้งแหกโค้งโอเคโอเคกลับมาได้อยู่กลับมาได้อยู่ yes อ๋อเฟียวฟาวจัดนะครับผมแต่นี่ก็คือกระบะคอกซิ่งนะครับใครอยากเล่นก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับผม เดี๋ยวไปด่านอื่นกันต่อไปด่านอื่นกันต่อนี่ด่านนี้เป็นด่านที่แบบ drift drift ความเร็วสูง ไม่ต้อง drift ก็ได้นะด่านเนี้ย มันเป็นด่าน ที เอ ป่ะ คือ Time Attack ว่างั้นเถอะนะครับผมไหนลองซิ่งดูดิ ลองเอากระบะคันนี้มาซิ่งดูดิ ไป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  โอเค เดี๋ยวไปครับร้อยสามสิบ ร้อยห้าสิบโอ้โหโคตรแรงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยวโค้งก่อนเลี้ยวโค้งก่อน เลี้ยวโค้งเลี้ยวโค้งแวบ มาทางตรงๆยาวไป แปดสิบร้อยร้อยยี่สิบ ไปครับยิงยาวไปครับ ร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบสองร้อยโอ้โห สองร้อยครับผมทุกคน แรงจัดอ้าวเสียงรถหาย <laughs> เฮ้ยวิ่งวิ่งมาเสียงรถหายเฉย <laughs> คืออะไรครับเนี่ย เสียงรถหาย ออกมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อุ้ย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 ไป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  โอ้ยอย่างแรงอย่างแรงทุกคนวิ่งสองร้อยกว่าเลยนะครับผม ธรรมดาซะที่ไหนเออ เอาเอา drift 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 แหกโค้งแหกโค้งแหกโค้งโอ้ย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  เฮ้ยมีคนเอากระบะคอกมาเหมือนกันว่ะทุกคน เฮ้ยแล้วดูดิ กระบะกระบะคอกคันนั้นมันมันมีมันมีของด้วย เนี่ยเห็นไหม กระบะคอกคันนี้มันมันมีของด้วยว่ะ เฮ้ยแต่ว่าเราเราไม่มีอ่ะแสดงว่ามันใส่ของได้เว้ยทุกคนไปไปเดี๋ยวเราออกไปใส่ของดีกว่า ใส่ของใส่ของมันมันต้องมีแหละกระจกป่ะเออ fender ว่ะทุกคน fender หน้านะครับผมสามารถใส่ลังลีโอเบียได้นะครับผม <laughs> เฮ้ยเขาท่าดีว่าเออวัยรุ่นส่งเบียร์ครับผมวัยรุ่นส่งเบียร์นะไหนไป multiplayer ดิไปด่านอื่นบ้างนะครับผม เอาด่านอะไรดีอะอ่ะด่านนี้เนี่ย ไป let's go นี่เดี๋ยวเราจะมาวิ่งส่งเบียร์กันนะครับผม แล้วทางออกมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาทางออกไม่เจอ ก่อน ก่อนจะดริฟหาทางออกให้ได้ก่อนตอนเนี้ย ทางออกอยู่ไหน เอามันออกทางไหนวะเนี่ย เอาตอนนี้ผมผมมามั่วเลย ผมออกมานอกเลยทุกคน ทางออกมันอยู่ไหนวะเนี่ยสนามที่ผมไม่เคยมา โอเคเข้ามาแล้วไปครับทุกคน กระบะซิ่งวิ่งส่งเบียร์ ปึ๊บนี่กระบะซิ่งครับไปครับดริฟ โอเคโอเค ไปเยอะไปเยอะไปกระบะซิ่งครับผม เอาเบียร์มาเต็มคันรถเลยนะทุกคน เบียร์เต็มเลยเบียร์เต็มเลย ไปครับนี่โอ้โหมันจัดมันจัด ดริฟโคตรมันนะทุกคน เอ้ยทำไมผมดริฟมาบนที่เดิมวะเนี่ย <laughs> สนามนี้มันยังไงวะผมไม่เคยมา เอามาเส้นนี้มาเส้นนี้ โอเคโอเคนี่เส้นนี้แวบ เฮ้ยมันจัดมันจัดทุกคนมันจัด นี่วิ่งส่งเบียร์ครับผม เบียร์นี้ไม่ก็มันก็ไม่หลุดจากคอกแล้ว <laughs> ดริฟแรงขนาดไหนมันก็ไม่หลุดเนี่ยครับผม ไปครับผมไปครับผมนี่ มันดีว่ะมันดีว่ะ แล้วเครื่องอย่างแรงครับผม เฮ้ยข้างหน้ามีทางให้เหินด้วย ตรงนี้เข้าไปยังไงเข้าไปได้เลยปะ เข้ามาได้เลยว่ะ ไปไปไปทางให้เหิน <laughs> เล่นเป็นมอเตอร์ครอสเลยเนาะโอ้โห ยี่ฮู <laughs> สนามอะไรวะเนี่ยผมไม่เคยมาว่ะ ผมไม่เคยมาครั้งแรกอะเนี่ย อ่ะดริฟกลับดริฟกลับดริฟกลับ ไปเหินไปเหิน ไปเหินไปเหินครับเหินครับเหินครับ จังหวะนี้เหิน ยี่ฮู <laughs> ยี่ฮู <laughs> เฮ้ยสนามนี้โคตรมันเลยว่ะ <laughs> ดริฟได้มั่วมาก <laughs> เขาไปดริฟกันตรงไหนหมดวะทำไมผมไม่เห็นคนเลยวะ ไปไปไปโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ยด่านนี้มันด่านอะไรวะเนี่ย ผมไม่เคยมาครับครั้งแรกเลยฮะ โอ้โหฟิลฟ้าวจัด มีถนนโล่งๆให้เราดริฟด้วยนะ เป็นด่านเป็นด่านไปไปเป็นด่านเป็นด่านนี่ไปครับ let's go let's go กระบะซิ่งมาแล้ว ไหนเราเจอกระบะซิ่งมั้งไหมวะ นู่นนู่นนู่นกระบะซิ่งอยู่นู่น ไปตามกระบะซิ่งครับ ไอ้นี่มันห้องสำหรับกระบะซิ่งเลยนี่หว่าดูดิ เนี่ยกระบะซิ่งทั้งนั้นเลยครับ ไอ้ยะเราเป็นกระบะคอกว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคราวหน้าผมไปเอาคอกออกดีกว่า เอาคอกออกแล้วก็ แล้วก็มามาดริฟผมว่าน่าจะมันกว่านะเพราะว่าบางทีคอกกับของที่เราเอาขึ้นรถมาเนี่ย มันอันนี้เว้ยทุกคน มันบังนะครับผมบังจอ <laughs> มันมองไม่เห็น ไปโอ้ยโอ้ยโอ้ยขอโทษครับพี่ขอโทษครับพี่มันต้องวิ่งทางไหนวะเนี่ยเอาจริง เอาจริงมันต้องวิ่งทางไหนเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมลอง test ความแรงรถก่อนนะ ดูครับทางตรงๆครับทางตรงๆไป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 ร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบสองร้อยโอ้โห ทางมันหมดก่อนอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวผมไปเอาเอาเอาคอกออกก่อนดีกว่านี่กระบะซิ่งมาแล้วกระบะซิ่งมาแล้ว นี่เดี๋ยวมาดริฟสนามนี้ครับผม อ่าอีบิสึใช่ไหม คือสนามอีบิสึเนาะใช่ไหมสนามนี้ นี่มันต้องอย่างนี้ครับผมโอ้โหกระบะซิ่งครับ ดริฟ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  ยาวไปยาวไป อุ้ยโคตรแรงโคตรแรง ไปไปเอาเสียงรถหายอีกแล้ว <laughs> ดริฟยังไงให้เสียงรถหาย โอ้โหยังไงครับเนี่ยเสียงรถหายเฉยเลย มาครับมาครับยาวไปยาวไปโอเค โค้งนี้สวยงาม โอเคสวยงามครับผมสวยงามครับผม และจังหวะนี้ครับ จังหวะนี้เตรียมเหินโอ้ยมาผิดมาผิด <laughs> กะจะเหินซะหน่อยเมื่อกี้โอ้โหเสียดายมากเลยเอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้พลาดเมื่อกี้พลาด ยังยังมือใหม่หัดดริฟอยู่นะผมลัดทางนี้เลยแล้วกัน โอเคลัดทางนี้เลย มาครับเสียงรถหายมาทุกคน เล่นไปเล่นมาเสียงรถไปไหนไม่รู้ <laughs> มาแล้วเสียงรถกลับมาแล้ว โอเคโอเค มาประมาณนี้มาประมาณนี้อ่ามีคนแหกโค้งมีคนแหกโค้ง โอเคมาครับ มาตรงๆแบบนี้ครับแล้วก็เหินยิ้วโอ้ย <laughs> bumper หลุดกันเลยทีเดียว <laughs> โอ้โหเหินผิดจังหวะอีกแล้วอ่ะ จะได้ภาพสวยๆกลับไปซะหน่อยนะเลยไม่ได้ภาพสวยๆเลยนะครับ โอ้ดริฟกันมันเลยครับผม ดริฟดริฟกันมันเลยนะครับจังหวะนี้ ไปยาวไปโอ้โหฟิวฟาวจัด กระบะซิ่งมันดริฟได้อย่างงี้ปะวะ ผมว่าถ้าวางเครื่องเบนซินนะผมว่าดริฟได้นะดริฟได้แบบ smooth เลย แต่ผมเคยดูช่องมิดไนท์กาลาดอ่ะเขาเอากระบะกระบะซิ่งไปดริฟอ่ะมันดริฟได้นะมันทำโดทำอะไรได้อยู่แต่ว่ามันไม่ smooth ครับผม เพราะว่ารอบเครื่องมันรอบเครื่องมันน้อยด้วยเครื่องดีเซลอ่ะ เออมันเลยไปได้ไม่ตลอดรอดฝั่งนะ แต่มันก็ดริฟได้นะผมดริฟได้ทำโดนัททำเลขแปดอะไรเงี้ยได้อยู่นะแต่ถ้าให้ดริฟยาวๆรู้สึกว่าจะไม่ได้นะครับ มันไม่ smooth เหมือนเครื่องเบนซินนะครับผมรอบมันสูงกว่านะ นี่นี่โอ้โหหมุนหมุนหมุนโชว์หมุนโชว์โอ้โหชีวิตจริงดริฟได้ขนาดนี้ผมว่า เรียกผมว่าเซียนอั๋นได้เลยเนี่ย <laughs> <laughs> เออ พี่อั๋นไปเรียนดริฟมายังเรียนไม่จบคอร์สเลยครับทุกคนนะ ผมยังเรียนยังไม่ได้เก็บ full line เลย ยังไม่ได้เก็บแบบวิ่งวิ่งแบบเต็มลายทุกคน นี่โอ้ยชนนะผม เดี๋ยวผมมีโอกาสเดี๋ยวผมจะไปเรียนต่อนะครับผมจะไปทำให้แบบ ให้ผมดริฟแบบให้สุดให้สุดสนามให้ได้นะครับผมมาดริฟสนามนี้บ้างไอ้รู้สึกว่ายางเราจะไปละ ซ่อมยางแป๊บนึงฮะ โอเคซ่อมทั้งรถซ่อมทั้งยางเลยนะ อ้าว ซ่อมยางด้วย โอเค มาแล้วต้องขึ้นทางนี้ใช่ไหมอ่ะไปครับ let's go โอเค ไปไปไปโอ้โอ้ทำไมดริฟอีกวะเนี่ยเอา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 หลอนแล้ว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  โอเค มันจะเล่นนานครับเวลาเจอทางแคบๆแล้วดริฟไม่เป็นนะครับผม เออมาครับ รู้สึกช่วงนี้จะมี mod อะไรออกมาค่อนข้างเยอะเลยนะ ผมเห็นมีมอไซค์ก็มีรถบรรทุกก็มี mod เยอะมากนะเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะผมเอาเอาเอากูดริฟเล่นกูเนี่ย <laughs> โอ้ยดริฟเล่นกูเนี่ยเอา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 ไปแล้ว ผมว่าเปลี่ยนด่านดีกว่าด่านนี้ไม่ไหวว่ะ ผมดริฟไม่เป็นเลยด่านเนี้ย <laughs> พี่ไปเลยพี่ไม่ต้องรอผม <laughs> ไม่ไหวด่านนี้ไม่ไหว ไอ้ด่านนี้คุ้นๆเหมือนเคยมาแล้วปะ อ่าครับมาด่านนี้ดูบ้างนะครับผม ออกตรงไหนออกตรงนี้ แล้วมันต้องวิ่งไปทางไหนวะเนี่ย โอเคดีครับ อ๋อคุ้นๆเหมือนด่านแรกที่เรามานี่หว่า เอ็น เค ซี ไหนลองดริฟแบบไม่มีไม่มีคอกซิ่งดูดิ มันจะเฟี้ยวฟ้าวไหม ไปครับ เอ้ยผมว่าวิ่งแบบไม่มีคอกซิ่งอะดีนะครับผมดีกว่า มันเหมือนไม่มีอะไรบังดีอะ เออมันไม่มีอะไรบังจอเนี่ยครับมันดริฟแบบได้โล่งๆนะครับผม อ่าตรงนี้เบรกครับผมแล้วก็เหยียบโอ้โหเหยียบเหยียบมิดเหยียบมิดเหยียบมิด โอเค โอ้โหมันว่ะทุกคน เอ้ยผมติดใจแล้วทุกคนนะ ผมติดใจกระบะซิ่งแล้วว่ะทุกคนนะ มันดริฟมันดีว่ะ มันจัดอะ ไปฮะยิงยาวไป คันนี้รู้สึกว่าจะเป็นรถลงทับไอตัว บี เอ็ม อี สามสิบ ป่ะ เพราะว่าตอนตอนซื้อมาใหม่ๆมันชื่อ อี สามสิบ อะ สงสัยมันเป็นทับ บี เอ็ม แน่เลยนะครับ ไปฮะยิงยาวไปโอ้โหอย่างแรง เฮ้ยครับตรงนี้ ดริฟสวยๆดริฟสวยๆ เอ้ยได้อยู่ได้อยู่นี่ ไอ้ยะ อ๋อเฟียวฟ้าว เดี๋ยวไปด่านนี้ดีกว่าด่าน No Replay ผ่านมีมีคนเล่นหรือเปล่า No Replay หาก่อนผมชอบด่าน No Replay มากเลยเพราะว่า มันเป็นด่านที่ มันเป็นเขาอ่ะเขายาวๆอ่ะทุกคน แล้วมันดิฟดิฟได้ตลอดรอดฝั่งนี่คือสวยสวยงามมากนะครับผมคือโค้งมันเยอะครับด่านเนี้ย เป็นด่านแบบดิฟดิฟดิฟบนเขาอ่ะเออ เนี่ยผมชอบด่านนี้มาก ไปครับ นี่ รถก็เหลืองต้นไม้ก็เหลือง เหลืองไปหมดเลยนะ ไปไปอย่าไป ไอ้มีคนดิฟตามผมมาแล้ววะ เฮ้ยเรามีเพื่อนร่วมทางแล้วทุกคน โอเคไปครับ อย่าไปอย่าไปโอ้ยด่านนี้คนเยอะว่ะ ไปฮะ ดิฟมันมันดิฟมันมัน นี่เบรกนิดนึงอ่า เอาเบรกนิดนึงอ่าสเต็ปอย่ามาตั้มออกโลงแล้วครับผมจังหวะนี้ สเต็ปตัวปลอมนะถ้าตัวจริงนี่แหก <laughs> เออใครดูใครดูผมมาก็จะรู้นะครับว่ายามาตั้มของแท้เป็นยังไงนะครับผม อันนี้ของปลอมเล่นให้ดูนะครับผมอันนี้ตัวปลอมมาตัวปลอม ตัวปลอมขับเนี่ย เอ่อถ้าตัวจริงขับนี่จะโอ้โหสุดยอดนะครับผม สุดยอดกว่านี้สามเท่านะเอาชนกันแล้วพี่ เอาชนกันอีกคันเอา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 เข้าป่าเอาตัวจริงออกมาแล้ว <laughs> ตัวจริงออกมาแล้วไปไปไปดิฟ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  อย่าไปครับผมไอ้ดิฟตามชาวบ้านเข้าไป อย่าไปครับนี่ โอเคได้อยู่ได้อยู่ เอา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 ใจเย็นใจเย็นลูกพี่ใจเย็นลูกพี่ ลูกพี่เล่นทางลัดเลยอ่ะโอ้โหลูกพี่ ลัดอย่างเดียวเลย ไปอย่าไปครับ ดิฟซ้ายดิฟขวา ดิฟหน้าดิฟหลัง ดิฟบนดิฟล่างดิฟพร้อมพร้อมกันแวบโอ้ยโอ้ย โอ้ยผิดจังหวะนิดนึง ผิดจังหวะผิดจังหวะ ผิดจังหวะครับเมื่อกี้ โอเคเอาใหม่ดึงเบรกมือ เออไป โอ้เมื่อกี้กับกำลังสวยๆเลยอะผิดผิดจังหวะนิดนึงครับผมเมื่อกี้ ไปครับไปครับ โอ้โห เลยไม่สวยเลยเมื่อกี้โอ้เสียดายมาก <laughs> กะจะดริฟแบบสวยๆซะหน่อยนะครับผม ทำการซ่อมรถนะครับ ซ่อมยางด้วยนะครับผม โอ้ผมชอบว่ะสีเหลืองนี่มันเหลืองเหลืองนะ เจ๋งดีเจ๋งดีนะครับผม ประมาณนี้ครับวันนี้นะฮะและนี่ก็คือ isuzu Dmax นะครับ ใส่คอกได้ด้วยนะเจ๋งดีนะครับผม ก็เดี๋ยวใครอยากเล่นเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับ เอาไว้โหลดมาเล่นกันนะครับผม isuzu Dmax สี่ประตูนะครับคันนี้ แหมสวยงามสวยงามโอเคครับผมวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันไปด้วยนะครับผมที่สำคัญเลยครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนั่นเองเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับผมบ๊ายบาย